พี่ค่ะโอเปร่าได้กลับบ้านแล้วค่ะยี่สรุปแล้วน้องเป็นสาไข้เนาะเป็นสาไข้นะคะ
เอ้ ย อืม
ก็ตรวจหาไวรัส ทั้งหมดไม่เจอที่ผ่านในแลบนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ไม่เจอ อาร์ เอส วี ไม่เจอโควิดไม่เจอ สุดท้ายแล้วไข้ขึ้นสูงประมาณสองวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีไข้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เริ่มมีผื่นขึ้นแล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วเป็นสาไข้อย่างที่พี่ๆพูดจริงๆด้วยเนี่ยก็จะมีผื่นแบบนี้พี่ส้มดู เนี่ยผื่นที่หน้าหน้าบวมๆ ผื่นหน้ายับมากเลยตรงคอตรงต้นตรงต้นคอ คุณหมอบอกว่าเขาจะมีอาการเหมือนแบบ อื้ออาอื้ออาอย่างเงี้ยประมาณสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เพลีย
ผื่นแบบนี้คือน้องจะไม่ได้คันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการแบบว่าสาไข้แบบเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงคุณหมอบอก ไม่ได้คันไม่ได้ทรมานเดี๋ยวมันจะหายไปไปเองประมาณสองสามวันหลังจากนี้ กินข้าวได้น้อยลงดูดิ
ๆผอมเลย
คอโผล่เลยอะ
เออ
โอเคกลับบ้านแล้วค่ะพี่ๆขอบคุณพี่ๆนะคะที่เป็นห่วงนะคะบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายโอ้โห <laughs>